สวัสดีค่ะ วันนี้สวรรค์บนตึกจะพามาทำ วันนี้วันพุธ สวรรค์บนตึกจะมาพามาดูสวนบน ดาดฟ้าของสวรรค์บนตึกนะคะ นี่คือลังโฟมแล้วก็ ที่สวรรค์บนตึกจะเก็บมาเพื่อมาปลูกต้นไม้ทุกอย่างค่ะ เก็บเห็นเขาทิ้งข้างถนน เราก็เก็บมาปลูกต้นไม้เนาะ ใส่ดินใส่นี่ทีนี้ตอนนี้สวรรค์บนตึกก็ดูใน YouTube ของอาจารย์หมอเขียวและอาจารย์คำนึง เรื่อง การทำ แปลงผักแบบเพอร์มาคัลเจอร์ สวรรค์บนตึกก็เอามาทำแบบย่อๆของ ตามแบบฉบับของสวรรค์บนตึกแบบย่อๆก็เราทำเองอยู่แล้ว นี่คือ แบบใส่กระถาง ใส่ลังโฟม มาดูนะคะ แล้วก็ใส่ วัสดุที่ เวลาเขาโละ เป็นกะละมังเป็นอะไรอย่างนี้ นี่ อันนี้สวรรค์บนตึกเตรียมที่จะปลูกต้นหอม อันนี้ใส่ดินไว้แล้ว แล้วก็มีเศษใบไม้อย่างนี้อยู่ข้างล่างแบบเพอร์มาคัลเจอร์นะคะ แบบย่อฉบับย่อ นี่เห็นไหมคะ ที่เวลาสวรรค์บนตึกทำไว้ก็ปลูกต้นไม้ไว้เล็กๆน้อยๆ อ่า รู้สึกไม่เจอ รู้สึกว่าไม่เล็กเท่าไหร่ ไม่น้อยเท่าไหร่เยอะแล้วต้นไม้ <laughs> ก็ เราใส่อันนี้ใส่ไว้แล้วนะคะ หมักไว้แล้ว ว่าจะเอาชวนชมชวนชม ที่เพาะไว้มาลง วันก่อนเอามาลงสามต้นแล้ว เพื่อ ชวนชมเขาจะไม่ชอบน้ำเยอะ แล้วเขาจะไม่ชอบให้ โคน มีดินมีนี่เยอะ เดี๋ยวเขา อมน้ำเยอะเกินไปแล้วเขาจะตาย เราก็นี่นะคะ ต้นกระบองเพชร กระบองเพชรแบบไอ้ แห่งสวรรค์บนตึกก็ไม่รู้จักชื่อค่ะ เพราะว่าขอขอคุณยายเขามา แล้วก็ปลูกไว้ มีต้นผักหวาน ผักหวานเอ่อ ผักหวานป่าค่ะ สวรรค์บนตึกก็ปลูกหลายต้นแล้วอ่ามี ปลูกไว้แล้ว อันนี้ต้นกล้าที่เพาะ สั่งเมล็ดมาเพาะ แล้วก็มีต้น อะไรนะ นี่ค่ะ ต้นทับทิมไหม <laughs> สวรรค์บนตึกจำชื่อไม่ได้ ก็มี ปลูกผักทุกอย่าง มีผักบุ้งบ้าน ผักบุ้งแดง มีต้นหอมแย้ มีพุงพิง อืม แล้วมีแมงลัก นี่ค่ะ นี่เพอร์มาคัลเจอร์ของสวรรค์บนตึกแบบเติมเรื่อยๆ วัน อันนี้ปลูกไอ้ เราก็พยายามไม่ให้โดนโคลนปลูก มะละกอไว้ค่ะ นี่กล้วยไม้ อันนี้เป็นต้นใหญ่แล้ว แต่ก็ยังไม่ออกดอกสักที ดูนะคะ ต้นนี้ยังไม่ออกดอกสักที เมื่อไหร่จะออกดอกก็ไม่รู้ มีต้นแค อันนี้ไผ่จิงเจอร์ ที่เป็นไผ่ไม้ประดับ ไปเรียนจัดดอกไม้มาก็เลยเอากิ่งเขามาปัก แต่พี่ที่เขารู้ เขาบอกว่าเขา ไผ่นี้จะชอบตรงที่อยู่น้ำเยอะๆ ฉ่ำๆน้ำ แต่สวรรค์บนตึกก็ไม่มีฉ่ำๆน้ำเยอะนะ ก็ปลูกไว้ตรงนี้แล้วก็พยายามรดน้ำให้เขา เขาให้ถึงให้เขา <coughs> ก็ให้เขาต้นใหญ่มีต้นเยอะๆก็แล้วกันจะได้ เอาไป แบ่งปันเพื่อนๆได้จัด ต้นดอกไม้กัน จัดดอกไม้กันนะคะ นี่ ต้น มีต้นกวนอิม อันนี้คือ อ่าต้น Song of มี Song of Jamaica และ Song of อ่า อันนี้น่าจะเป็น Song of อ่า Jamaica เออตัวนี้ Song of Jamaica ตัวตัวนี้ Song of อืมค่ะ ไปดูแปลง permaculture ของสวรรค์บนตึกดีกว่า อ่า นี่ค่ะ ที่ทำไว้ หลายก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว แล้ววันนี้เดี๋ยวตอนเย็นสวรรค์บนตึก จะไปเอาดินมาใส่ ไปซื้อดิน ดินปลูกมาใส่ นี่ค่ะ เราก็เอาเศษ เศษใบไม้ เศษผัก เศษ ที่เรากินใช้ในครัวเรือนนะคะ หรือว่าเศษกิ่งใบไม้ที่ใครๆตัดต้นไม้ใหญ่ๆทิ้ง สวรรค์บนตึกเจอเห็นก็ขอมา เพราะว่าจะพก ไอ้ถุงอย่างนี้อยู่ในรถตลอด ก็ขอมา หรือว่าไปสถานที่ปฏิบัติธรรม บางทีพี่ๆเขาตัดต้นไม้ เขาจะเอาไปทิ้ง ไม่มีที่ทิ้งก็ขอมา มา มา มาทำแปลงผักแบบ permaculture แบบยั่งยืน ซึ่ง ซึ่งเป็นแปลงผัก แนวความคิดของ พ่อหลวงรัชกาลที่เก้าเราอะค่ะ คือ ไม่ให้ทิ้งเศษวัสดุ ต่างๆ เพื่อเอามา คือ ไม่ให้ทิ้งเป็นมลภาวะค่ะ ถ้า ถ้า ถ้าทุกคนชอบปลูกหรือว่าชอบอ่า ถ้าจะ ใช้ชีวิตแบบพอ พอเพียงแบบอ่า แนว ตามพระราชดำรินะคะ ก็ เข้าดูใน YouTube เข้าดูในนี่ทุกอย่าง เราจะได้ สำหรับคนที่อยากปลูกผักปลอดสารพิษ ไร้สารพิษกินเองก็ ลองทำดูนะคะ